เนอะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จะบีบกันหน่อยไหม
วันนี้พวกเรามาสำรวม
โอเค อ่าสำรวม่
ใช
คนละสำละ
อะไรเนี่ยนี่เริ่ม อันนี้คือเริ่มยัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ มิกก่อนเลย
ก็ตื่นเต้นมากนะครับ เพราะว่าชาบูชินี่ก็เป็นร้านที่เราก็กินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับใช่ก็พอเราได้มีโอกาสมาร่วมงานเนี่ยก็รู้สึกแบบเติมเต็มเหมือนกัน
อ่า อ่า <laughs> อะไรนะรู้สึก
อะไรนะ
เติมเต็มทำไมนะ
อ่า
ใช่ก็รู้สึกเหมือนกันครับแล้วก็ บรรยากาศงานวันนี้นี่ เรียกว่าคนเยอะมากๆใช่แบบไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้
ใช่คนเยอะแบบสุดๆมีคนทุกครั้งเลยครับเลยแบบ
ใช่
อืมใช่ใช่แล้วก็ ยิ่งได้เห็นพี่SkyNaniเขาเล่นเกมกันอีกก็สนุกเข้าไปใหญ่
อ่า
น่ารักมากครับ
ใช่ใช่
อ่าผมก็รู้สึกยินดีมากครับที่ได้มาร่วมงานกับทางชาบูชิครับใช่แล้วก็รู้สึกแบบอบอุ่นมากๆครับแฟนๆแบบเยอะมากๆรู้สึกดีใจ
ผมจะบอกว่าผมมากินชาบูชิบ่อยมากที่สามย่านมิตรทาวน์เลยก็เหมือนแบบ
อ่า
รู้สึกมีเกียรติมากที่เหมือนแบบเขาชวนมาร่วมงานด้วยแล้วก็สนุกมากเลยครับคนเยอะมากแล้วพี่SkyNaniก็
เก่งมาก
เก่งมากๆเลยครับ
อ่ะเมื่อกี้ทุกคู่ค่ะเขาเต้นกันไปแล้ว
เขาเต้นด้วยเพลงชาบูชิเรายังไงเราได้ท่ามาเท่าไหร่เราลอง
ได้แต่พี่ต้องสอนเรานะ
ๆอ่าเหรอ
ถามจริงอันนี้ต้องเต้นจริงเหรอ
เออ จริงครับ
เราได้ท่ามาเท่าไหร่ก่อนเราได้ท่ามาสักเท่าไหร่เพราะเมื่อกี้เขาได้คนละท่าต่อท่า
ได้ มีอันนี้
พี่ร้องเพลงประกอบได้ไหมอะ เดี๋ยวผมจะเต้นเลย
เดี๋ยวพี่ใส่ซาวให้ลูก
ได้ได้
<laughs>
หนักเลย
อ่า
ยังไงเต้นยังไงเต้นยังไง
อ่าได้ได้
อ่ะ
มีท่านี้แล้วหนึ่ง
มีท่านี้
มีกิน
อ้าว
มี
แล้วด้วย
แล้วพี่ไม่สอนเต้นกันเลยเหรอ
อ่า
อย่างนี้
มีท่าอะไรบ้างอ่ะ
พี่แข็งแรงไว้ยืนก่อน
งั้นเราเอาที่เราจำได้เลยแล้วกัน
อ่ามีท่านี้
อ่าโอเคโอเคโอเค
อ่า
เริ่มจากการกินก่อน
อ่าได้ได้
อ่ากินกิน
โอเค
กินเสร็จไปน้ำ
กิน
ไป
ละสายพาน
นะสายพาน
ไปสายพาน
ใช่แล้วก็กินอีก
อ่า
กินอีก
แล้วก็กิน
ใช่หรือเปล่าเนี่ย
แล้วก็ไปหยิบจากสายพานอีก
แล้วก็สายพาน
อันนี้ไม่น่าใช่
แล้วก็กินอีก
กินอีก
กิน
แล้วก็
ไม่น่าใช่อันนี้
ก็เหมือนตอนกินจริงๆอ่ะ
คืออร่อยเลย
เชื่อไหมว่าเท่านี้ยังเยอะกว่าพี่ๆบางคน
จริงเหรอ
เอาเหรอ
ก็ถือว่ามีแววอยู่
เฮ้ยขอบคุณมากครับ
อ่า
มีแววเนาะ
เมื่อกี้เราบนเวทีเราพี่ออฟเขาพูดว่ามีน้องๆบอกว่าเพลงของพี่ออฟเนี่ยที่นั้นการอันนี้เขาโชว์เนี่ย
อ่า
เรายังเด็กอยู่เลยเพลงที่เขาปล่อยออกมา
โหยก็ สมัยนั้นผมยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะตอนเพลงเก่า
โอ้โห
โห
โอ้โห
ซึ่งพี่
โอ้
ได้ยินครั้งแรกไหมหรือว่าเคยได้ยินมานานแล้ว
เคยได้ยิน
ครั้งแรกเลยครับ
เพิ่งเคย
ของผมครั้งแรกเลยครับ
ผมก็เคยได้ยินครั้งแรกแต่ว่าได้ยินแล้วติดหูมากเลยนะผม
เคยได้ยินเหมือนกัน
เออใช่จริงจริงจริง
อยากฟังอีกเลย
ไหนร้องให้ฟังสิ
ใช่ โชกุนไว้ก่อนดีกว่าโชว์ ไว้ก่อนดีกว่า
ล้อเล่น
ใช่ก็
ต้องไปฝึกแล้วนะเพราะว่าเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเพลงชาติ
เพลงยอดฮิตเลยใช่ไหมฮะ
อ่า
เพลงชาติเลยแหละ
เดี๋ยวว่าเราไปฝึกมาร้องบ้าง
ใช่เดี๋ยวผมแรปเอง
อ่าไหนขอสักท่อน
คนคน
เธอไม่จะ
คนไม่ใช่ผัก
อ่าไม่ได้
อะไร
เอาสลัด
สลัด
สลัดอ่า
อ๋อใช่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 
น่ะ
ใช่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 ถือว่า
เกือบ
ต้องไปติดต่อขอพี่ออฟดูเอาไปร้องตามงาน
ใช้ได้ ได้ครับเดี๋ยวผมลองไปขอพี่ออฟดู
อ่าได้
หรือว่ามิกจะเต้นเหมือนตอนที่ง้อในซีรีส์
เออ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
มายังไงเนี่ยอันนี้เข้ามา
เขาให้มิกเต้นอันนี้เต้นโชว์เฉยเลย
อ๋อ อยากเป็น
เมื่อกี้พี่ออฟเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าจะมีใครเป็นแบบเหมือนทายาทเขา ก็คือโซที่มีความแบบเหมือนพี่ออฟอยู่
อ่า
อ่า
เป็นไงบ้างคะตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
ตำแหน่งนี้
รู้สึก ซาบซึ้งมากเลยครับที่ได้รับตำแหน่งนี้ใช่แต่คือเดี๋ยวก่อนมายังไงนะ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติ
<laughs> ก็ใช่ก็รู้สึกว่าผมกับพี่ออฟก็จริงแล้วก็แอบคล้ายๆกันนะ
อ่า
เป็นคนสนุกสนานเหมือนกัน
อ่า
ใช่ใช่ก็ดีใจครับที่จะได้รับช่วงต่อ เฮ้ยทำไมพูดเหมือนว่าแบบ
ทำไม
ช่วงต่อได้ที่ได้เป็นหนึ่ง
อ่า
ในทายาทของพี่ออฟใช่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 
อ่า
ความเท่ความเท่
ใช่ใช่ได้เท่เหมือนที่พี่ออฟไง
ไหนเท่ยังไงสิ เท่ยังไงนะ
อะไรอีกอ่ะนี่ก็ไม่ชอบให้ยากๆอ่ะ
อ่ะเข้าซีรีส์ก่อน
ของเราซะหน่อย
อ่าอุ้ย
อ่า
ตามที่บีฟไว้เลย
โอ้ย
โอเคมาแล้ว
ซีรีส์ของโอเคเราจะต้องฝากยังไงก่อนดีนะ
ฟังเหมือนปกติแล้ว
อ่า
ก็ตอนนี้เรามาถึง EP 9 แล้วเนาะ
มีเก้า
ยังไงดี
ใช่ EP 9ที่
บอก ก่อนไหมว่า แบบเราจะซีรีส์ไหม
เราจะอะไรนะ
พูดชื่อซีรีส์ก่อนไหมหรือว่า
อ๋อพูดได้พูดได้ใช่
อ่า
อังั้นเราแนะนำตัวกันอย่างเป็นทางการก่อน
อ่ามา
ว่าพวกเรามาจากซีรีส์อะไร
ใช่มีท่าด้วย
มามา
เอาท่าด้วยเหรอ
ใช่
มา
ได้
สวัสดีครับพวกเรามาจากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก
ซีรีส์ เปิดเทอมใหม่หัวใจหัดรัก Boy in Love ครับนะ
อ่า
ใช่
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 ยังใช้อยู่เลย
ใช่
ยังใช้อยู่
ครับยังใช้อยู่เลย
คือเราจะใช้กันจนจบเลย
ใช
ใช่
่
ใช้ยัน
จนถึง final EP
ลูกหลานเหลนเลย
ใช่
ล่าสุดก็คือขึ้นเทรนด์
ใช
โอ้
่
ใช่
ยโอ้
ขึ้นเทรนด์เบอร์หนึ่งเลย
อันดับหนึ่ง
ก็ เรียกว่าต้องขอบคุณทุกคนเลยที่
ใช่
ใช
ช่วยกัน support พวกเราเนาะแล้วก็แบบถ้าขาดทุกคนไปก็คงจะ
่ อ่า
ไม่ได้อันดับหนึ่งอ่ะคือต้องขอบคุณทุกคนใช่แล้วก็
ใช่ แล้วคือจำนวนทวิตเนี่ยเกือบแตะ200,000
เกือบแต่ 200,000
ใช่
เอา
นะ
ใช่
จริงมันถึง200,000นะแต่ว่า
แต่ในระยะเวลาที่เรานับ
เออ
อ่าใช่
อ่ะใช่ครับน่าเสียดายนิดเดียวเอง
ใช่ แต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าพวกเราคุยกันไว้ว่าถ้าเกิดถึง200,000เนี่ยเราจะทำคลิปเราทำ
เรายังเหลืออีกกี่
sleep over
อ่า
คือจะไปนอนด้วยกันแล้วก็
ใช่
รอบที่ผ่านมาเนี่ยคือมันนิดเดียวจริงๆมาถึงแล้วพวกเราก็เลยคุยกันว่าโอเคงั้นไม่เป็นไรเราเดี๋ยวเราทำ sleep over ให้ได้
นัดกัน
อ่า
ใช่ใช่ก็เพราะเราอยากทำอยู่แล้ว
แต่ จริงๆแล้วอยากทำอยู่แล้ว <laughs> น่าจะสนุกดี
ใช่ แต่ก็นั่นแหละอยากจะให้ทุกคนช่วยกันนี่เดี๋ยวนี่เรามาถึง EP 9 แล้วเราก็จะยังคง
อ่า
ช่วยกันปั่นเทรนด์ต่อๆไปเนาะ
ใช่
EP 9ก็คือเดี๋ยวมีแบบกีฬาสีด้วย
ใช่ใช่ไห
อ่า
นคู่ EP 9เท่าที่พูดได้พูดอะไรได้บ้าง
อุ้ย
อ่า
ไม่อยาก spoil มากแต่เหมื
ใช่ใช่
แต่เหมือนจะมี conflict กัน
เหมือนใช่ไหม
อนจะมี conflict
คู่เนี้ย
มีคอน
ครับ
เหมือน conflict ครับ
conflict
คอนเฟกอะไร ใช่ใช่เหมือนจะมีคอน
ก็คู่นี้เขาก็จะแบบปกติคือเขาจะอยู่ฝ่ายเดียวกัน support กันตลอด
อ่า
แต่เหมือนรอบนี้เนี่ยจะเริ่ม ต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามกันแล้ว
ต้อง ใช
อ่
ก็ต้องดูว่าจะเป็
่
า
นยังไง
ใช
เอาคู่นี้ก่อนเลยเพราะว่าในเรื่องนี้คุณก็คือหวานมาก
่
ใช่
รักสุด
เรารู้สึกไงคู่เราพอดูแล้วรู้สึกว่ามันหวานเกินไปไหม
อ่า หวานเกินไปไหม
เลี่ยนไหม
ผมดูผมก็คิด
อ่า
ว่าหวานเลย
ก็หวานหวานหวาน
แต่ก็ตาม character ครับก็เหมือนว่า
ใช่
น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ในซีรีส์ว่าหวานแล้วแต่ว่าที่ถ่าย TikTok กัน ก็ไม่เบาเหมือนกัน
เขินอะไรเขินอะไรเขินอะไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่ต้องเขินไม่ต้องเขิน
ก็
คู่ที่เขาก็แบบนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรก ใช่หวานมาตลอด
ใช่
อันนี้คือแอสตันเขินอยู่ นึกถึงคลิปนั้นแล้วเขินอยู่
เพราะเราจะเห็นแอสตันน่ะเสียอาการกับ
ไม่ผมไม่เขินครับผมไม่เขิน
เออ
ตอนนี้เราเขินอยู่เนี่ย
ผมคูผมคูคูอยู่ตอนนี้ผมคูคู
ไม่แต่เอาจริงๆโชกุนเขาก็เสียอาการแอสตันนะบางทีอ่ะ
กู
หรอ
ใช่
ใช่เห็นอย่างเงี้ยแต่หลังกล้องเขาก็เสียอาการให้แอสตัน
จริง
แต่พอออกมาข้างนอกเขาแบบเขาเก็บทรงไง
เขาเก็บทรงเขา
เขาเก็บทรง
เขาเก็บ
ใช่
เก็บทรงใช่ใช่ใช่
ทรงเขาทำทรง
จริงๆพอเล่นเองเขินเองนะต้องเวลาพูดแต่ละคำแบบว่ากินข้าวดี
เขินเองไหม ก็มีเขินบ้างครับมีเขินบ้าง
หรอ
อ่ะก็มี
เหมือนไม่เขินเลย
เราเขินเรา
โอเคโอเค
เก็บทรงเฉย
อา
โอเค่
แล้วมันมีวิธีแก้เขินยังไงอ่ะให้มันผ่านพ้นไปได้
ๆอืม
ชินแล้วใช่ป่ะชินแล้วไม่ได้เขิน
ใช่เราเริ่มชิน
ถ้ารู้ผมคงจะใช้แต่ว่าผมไม่มีเทคนิค
อ่าก็คุยกันบ่อยๆอะไรอย่างงี้ใช่โทรคุยกันโทรคุยกันครับ
เออ
แต่เห็นเวลาเครียดๆก็มีกอดกันอะไรอย่างเงี้ยมี
เออ
อ้า
ยืนอยู่ก็กอดยืนอยู่ก็
แหม
ทำไมเราไม่เล่าเลยตั้งทำไมไม่เล่าเลยอ่ะ
อย่าไปบอกเขา อย่าไปบอกไม่ก็ บางทีเหมือนแบบเครียดๆอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบแค่ขอกำลังใจอะไรอย่างงี้ไง
อ่า
แล้วกอดกันยังไงหรอ
ขอกำลังใจยังไงคะ
ให้ทำจริงๆเหรอ
ให้ทำจริงๆเลยเหรอ
ตอนนี้ต้องการกำลังใจ
ไม่
อ่า
เออตอนนี้ต้องการกำลัง
โอเค
อ่า
ปกติอะ
ใจมาก
ปกติ
ผมจะแบบโอ๊ย
อ๋ออ๋ออ๋อเออ
เหนื่อยมากแล้วก็แบบ
อ๋อ
อ๋อคือทิ้งตัว
อย่างเงี้ย
ใช่จะทิ้งตัวเลย
อ่า
เราฮอปเหรอเราสองคนเลยนะ
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปฮอปฮอป
ผมเห็นจนชินแล้วอันเนี้ยผมแบบ
อ่
เฉย
แล้วคู่นี้เมื่อไหร่จะรักกันหวานสักที
า
เฮ้ยตอนนี้ก็หวานแล้ว
เอ้า
มันหวานมัน
นะ
นี่
มาแล้ว
หวานของผม
เออนี่ดูไม่จริงแล้วเนี่ย
ดูจริง
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็น
ไม่ต้องเรียกว่า
หวานแล้วตรงนี้
ใช่คือมันก็
หวานแล้ว
ๆอ่า
มีหลายๆเรียกว่าอะไรหลายๆอารมณ์
ค่อยๆไต่ขึ้นไป
ใช่คนเราบางทีเป็นคู่รักกันมันไม่ต้องหวานตลอดเวลามันก็ต้อง
อ่า อ่
ให้เกียรติ
มีอย่างอื่น
า
ข้างด้วย
บ้าง
ให้เกียรติด้วย
ไม่ก็อ่ะเหมือนใน EP ล่าสุดที่ผ่านมา
อ่
ใช่ครับที่แอ
เราก็
า
ร์มันเสียปะ
มีทั้ง
อ๋อที่แอร์มันเสีย
เออ
แล้วก็แบบต้อง
แล้วแบบ โอ้ ร้อนไม่ไหว
อ่ะ EP 9เดี๋ยวเราไป EP 9เดี๋ยว
<laughs>
กีฬาสีนะข้ามไปกีฬาสีเลยแล้วกัน
ก็ กีฬาสีใช่ใช่ใช่ก็นั่นแหละครับ
อ่า
ลืมเลยนะโชว์ก็ EP 9คู่นี้เขาเริ่ม
เริ่มมีคอนโดกันแล้ว
conflict
คอนฟ lict
นี่ก็เล่นตั้งแต่ conflict อันนี้เขาจะเริ่มแยกครับแต่ว่าของเราเนี่ยเห็นได้ชัดว่าหวานมากนะ
อ่า อ่า อ่า
มีแบบไปแต้มสีเขา
เฮ้ย
แหม
อะไรเงี้ย มีหอมแก้มอีกแล้วฮะ
เหมือนสลับกัน EP นี้
อ่า
เออ EP นี้เหมือนจริงแล้วเหมือนสลับกันนะกลายเป็นคู่ผมหวานขึ้นมาคู่นี้ก็จะเริ่ม
ใช่ อ่า
เริ่มมีอะไร
พอเรามี conflict
Conflict เฮ้ย conflict
คอนเฟกกินกับนมไม่ใช่ละ
ใช่ใช่แต่ว่าเราก็จะมีคู่อื่นอีกที่มีคู่ของเฟอร์กับต้า
ของเคนทอง
อ่า
ใช่ที่เพิ่งเขาเพิ่ง นั่นแหละอันนั้น
อ่าเขาเพิ่งนั่นแหละโนเมนต์
เพิ่งมี moment ใช่แล้วก็คู่คุณครูเขาที่เขานี่เขาก็พูดกันว่าเขาเป็นแฟนกันแบบ
อ่า
ก็เริ่มหวานกันแล้ว
ใช่
อ่า
ก็ต้องเรียกว่าเนี่ยทุกคู่เนี่ยเริ่มเข้าได้เข้าเข็มแล้ว เอ้ย
<laughs> โอ้โห
มันคือไม่ดีเหรอ
เริ่ม
ใช่ใช่ใช่
ต้น
อ่า
เริ่มต้นแต่ว่า
<laughs>
EP 9 EP เนี่ยก็เรียกว่า9 10 11 12เนี่ยจะเข้มข้นขึ้นแน่นอนแบบ
อืม
ใช่
อ่า
น่าติดตามแน่นอน
แล้วมันจะมีแอร์เสียงไหม
เอออาจจะ
เขารอดูแอร์เสีย
ทำไม
พี่อยากให้ติดแอร์ไปเลย
ก็เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูไม่แน่อาจจะมีอีก
อ่า
อ่า
แอร์เสียจริงๆหรือมีคนปิดแอร์
ใช่ใช่ โอ้ย
เอ๊ะ
มันผ่านไปแล้วปล่อยไป
แต่ทั้งซีรีส์คุณใส่สเวตเตอร์อย่างเดียวเลยนะ
รู้สึกไง พอฉากแอร์เสียมันว่อนแบบว่าทุกคนบอกว่าเออเนี่ยแหละ
ก็รู้สึกตอนนี้ก็รู้สึกร้อนขึ้นมาแล้ว
เฮ้ย
แอร์จะเสียแล้วเหรอ
เฮ้ยอย่างนี้ร้อน
ไม่
อย่าบอกนะ อย่าบอกนะ
จบการสัมภาษณ์
อย่าบอก
ใช่ก็รู้สึก ก็เขินนะครับเขินเอาตรงๆแต่ว่าก็รู้สึกดีที่คนชอบกัน
อ่า เขินใครอะ
วันนี้ดีกว่าเราขอ EP นี้เนาะขอแบบว่าเทรนกระตือแบบว่ายอดสูงๆเลยพี่ขออ้อนหน่อย
อุ้ย ก็อยาก
ครับ
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากนะครับแต่ว่า ขอให้ทุกคนทำเต็มที่ก็พอพวกเราคือเรียก
ใช่
ครับ
ว่าไงอะไม่ได้คาดหวัง
ใช่ใช่ก็
ใช่
ไม่แบบ
พูดยังไงดี
มันแบบเราก็ดีใจแล้วสำหรับแบบ
เออใช่ใช่
support ที่มีอยู่แล้วอะครับ
อ่า ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็ นั่นแหละครับเราจะพยายามไปด้วยกันใช่เราจะทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะใครที่แท็กพวกเรามาเนี่ยเดี๋ยวพวกเราก็จะเข้าไปไล่อ่านด้วย
ใช่ อ่าใช่ครับ
ก็ฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
อ่า
ตรงกลางเลยลูกมาตรงกลางก่อนเลย
มา
มาตรงกลางก่อนนะสี่คนลูกตรงกลาง
เออ เรายืนเข้ามาหากันหน่อย
เฮ้ย อย่างงี้ไหม
เด็กๆพี่ขอกล้องนะพี่
อ่า
เรียบร้อยน้อง